เรียบร้อยดีครับ ว่าวร่วงนะครับ ว่าวร่วงเด้อมื้อนี้ ไปไปเบิ่ง นี่เสือกว่าวครับ อืม ลมคือสิหมดครับ หว่าง หว่างหกทุ่มก็ยังเห็นลมอยู่นะครับ เพราะว่าหกทุ่มผมยัง ตื่นขึ้นมาแล้วก็เบิ่งนะครับ โปรโมชันสามสามก็เลย นะครับ ขึ้นมาซื้อของ Shopee เห็นว่าวดังสนูดัง ลมคงสิหมดหว่างตีสามประมาณตีสามบ่ครับ บ่รู้เมื่อเดะบัดนี้มันง่วงนอนก็นอนหลับไปเลย เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพว่าวกันครับว่ามัน เป็นจั่งใด มีหยังเสียหายบ่หรือจั่งใดนะครับ ไป ไปเบิ่งกันครับ เก็บว่าวยามเช้า หกโมงกว่าๆหกโมงหน่อยๆ หกโมง สิบนาที เฮ้ ลุ้นเบิ่งว่าสิค้างกกไม้บ่ครับ เสือกมันปลายกกยูคาคันแม่นค้างกกนี่นะ เรียบร้อยเลยครับ ฮะ โอ้ มีแรงหมดครับบ่ค้างครับ เลยกกไม้ไปนิดหนึ่ง เลยกกไม้ไปนิดหนึ่งครับ เกือบค้างกกเก่าครับ เพราะว่า มันกกนี้ครับกกนี้นี่ มันค้างรอบที่แล้ว ไฟบ่ดับครับ แนมไปเห็นไฟแจ้งอยู่ เดี๋ยว โชคดีครับ แมตช์อำลาสนาม บ่ ค้างกกไม้ แต่ว่าลมหมด น่าสิหมดหว่างประมาณตีสามผมว่า เพราะว่าตามพยากรณ์อากาศลมมันสิหมดตีสาม ตีสามลมแค่ เท่าใด แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ แปดกิโลเมตรมันแล่นบ่ได้ครับ โอ้ โชคดีครับ โชคดีรอดครับ ไฟบ่ดับครับ อืม เบิ่งสภาพข้างหน้ากันครับ เป็นจั่งซี้แหละครับ ไฟดับมาฮอดหม้องนี้ครับ ไฟดับมาฮอดหม้องนี้ นี่ ไฟแล่นดับมานี่ สงสัยมันเสียบ่อนนี้นี่ ต้องตัดบ่อนนี้ออก อุ้ย โอ้ หม้องหนึ่งผมจับมันแจ้งหมดแล้วครับบัดนี้ ไฟท้ายจักรยานก็ ก็ยังแจ้งอยู่ครับ บ่ดับนั่นครับ ไฟแบบนี้มันเสียง่ายนะครับ ไฟ เอ อาร์ แบบ จี บี แบบนี้มันเสียง่ายเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ครับ มาเบิ่งสภาพว่าวยามเช้า วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดเม็ดอำลาสนามจบบ่สวยเพราะว่าลมหมดครับ ตามพยากรณ์อากาศลมหมดตีสามครับ มื้อนี้ก็เย็นเย็นหน่อยหน่อยอากาศยามเช้าก็เย็นเย็น แต่ว่าหลังจากมื้อนี้ก็สิร้อนแล้วครับบัดนี้ หลังจากนี้ก็สิร้อนแล้ว เขายังคงสิร้อนไปเลยครับบัดนี้ บ่มีหยังแล้วแหละ ร้อนแล้วแหละบัดนี้เนาะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อนะครับ ในการทำคลิปดีๆนำนำเสนอต่อไปเนาะ พ้อกันฤดูกาลหน้าครับ ฤดูกาลใหม่เนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่าวตกครับนี่ เทื่อที่แล้วค้างกกนี่แหละครับ เทื่อนี้พาดมากกนี่ครับ พาดเชือกข้ามมากกนี่ดีบ่ค้าง คันมันค้างกกนี่บักสูงเลยครับ ประมาณสิบกว่าเมตรพู้นแหละครับ คงสิ คันแม่นค้างคือสิบ่ขึ้นเอาดอกขี้คร้านนะครับ โอเคครับ อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ